แม่นแฟนผู้ใดละนอ ขอเลขบัญชีพร้อมเพย์หวันไหวข้างในแล้วเด้ รักแล้วไม่เทได้ไหม อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉัน ห่วงเธอที่สุด number one หวานใจ
อุ้ยใครอ่ะ สวัสดีค่ะครูสวัสดีค่ะ ใครอะคะ สวัสดีค่ะพี่พีสวัสดีค่ะ อุ้ย ใครอะ
แม่นแฟนผู้ใดละนอ ขอเลขบัญชีพร้อมเพย์หวันไหวข้างในแล้วเด้ รักแล้วไม่เทได้ไหม อย่าไปน่ารักกับใครอีกนะไอ้เต้าของฉัน ห่วงเธอที่สุด number one หวานใจ